สืบสาน ธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปรกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ และวันนี้นะคะดิฉันฐานตุตาอยู่ที่สำนักงานกปรค่ะ เรามากันที่นี่นะคะ เพราะว่าเขาจัดพิธีประกาศผลและมอบรางวัลการประกวดโครงการของเยาวชนอาสาสานต่อพระราชดำริ ภายใต้หัวข้อสานรักษ์ดินน้ำป่าพัฒนาคุณภาพชีวิตค่ะ ซึ่งน้องๆจากโครงการค่ายเยาวชนรู้งานสืบสานพระราชดำริ อาร์ ดี พี บี Camp รุ่นที่ สิบสาม ได้เข้าร่วมรับรางวัลในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ประกาศผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับผู้ชนะการประกวดนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับทีมที่ชนะการประกวดกันเลยค่ะ จากทางมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมชื่อนายณัฐพัฒน์ อุ่นศิริวงศ์นะครับเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สามจากสาขาวิชาสังคมศึกษาคณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ครับสำหรับการเข้าร่วมโครงการ อาร์ ดี พี บี Camp รุ่นที่สามครั้งนี้นะครับก็มีทีมนะครับที่พวกผมนะครับรวมตัวกันมานะครับสี่คนนะครับรวมถึงตัวผมด้วยก็เป็นชื่อทีมว่าพงพนาซ้อกราวมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะครับก็มีสมาชิกนายณภัทรเกียรติประมาคตินะครับแล้วก็นางสาวณัฐิภาวัฒนสิทธิ์นะครับแล้วก็นางสาวบันทิเข้าประคนนะครับ
ค่ะเพื่อนกันสี่คนนะมารวมกลุ่มกันแล้วทำไมเราถึงตั้งชื่อทีมของเราว่าพงพนาเสาะกราว
ใช่ ครับ พงพนาโซกราวพงพนาโซกราวพงพนาโซกราวพวกเราจะกลับมา พงพนาโซกราวพงพนาโซกราวพงพนาโซกราวพวกเราจะกลับมาเติมเต็มรักให้กับชุมชนให้ทุกคนได้มีรอยยิ้มและมีความสุขโอ้ต่อยอดความฝันช่วยสร้างรายได้ให้กับชุมชนสำหรับทีมนี้นะครับเป็นชื่อทีมที่พวกผมเนี่ยนะครับได้ไปมีโอกาสคลุกคลีกับชุมชนบ้านตามานะครับตำบลชุมแสงอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ก็ได้ไปคลุกคลีอยู่กับชาวบ้านซึ่งชาวบ้านก็ให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับซึ่งพวกผมก็ได้ไปเห็นถึงส่วนของพื้นที่ป่าสาธารณประโยชน์นะครับแล้วก็แหล่งน้ำชุมชนนะครับก็มีผักตบชวาวัชพืชในน้ำเกิดขึ้นมากมายนะครับก็เราเลยอยากที่จะนะครับนำใบไม้ที่อยู่ในป่าชุมชนเนี่ยนำมาใช้ประโยชน์ทำให้เกิดประโยชน์ให้ชาวบ้านเนี่ยได้นำไปใช้อยากที่จะนำซากผักตบชวาและวัชพืชในน้ำเนี่ยที่ทางหน่วยหน่วยงานของภาครัฐเนี่ย ได้ทำการตัดขึ้นมาไว้บริเวณขอบแหล่งน้ำแล้วก็เผาทำลายเพราะผมเลยรู้สึกว่าเป็นไปได้ไหมถ้าสองอย่างนี้จะสามารถทำเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ช่วยเกษตรกรนะครับนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักก็เลยเกิดเป็นแนวคิดนี้มาซึ่งพวกผมก็เลย ตั้งชื่อทีมกันครับว่างั้นเราจะใช้ชื่อทีมอะไรก็เลยได้ชื่อทีมว่าพงพนาดีกว่าเพราะว่า อธิบายเกี่ยวกับเรื่องของป่าไม้นะครับแล้วก็นำสิ่งที่เป็นประโยชน์เนี่ยจากป่าไม้เนี่ยนำมาใช้เลยตั้งชื่อว่าพงพนานะครับส่วนซอกราวนะครับเป็นคำจากภาษาเขมรก็คือภาษาถิ่นที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็เลยรู้สึกว่าเราอยากจะชูเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมสังคมชุมชนที่มีอยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยนำมาถ่ายทอดให้กับทั่วภูมิภาคได้รู้จักก็เลยตั้งชื่อว่าซอกกราวด้วยก็รวมกันเป็นพงพนาซอกกราวสุดท้ายก็เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ก็เป็นสถานศึกษาในสังกัดของพวกผมครับ
จากคำสามคำนี้รวมกันบ่งบอกตัวตนของทีมเราเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
แล้วเราได้มาเข้าร่วมค่าย อาร์ ดี พี บี Camp รุ่นที่ สิบสาม นี้ได้ยังไงคะ
ครับผมก็ เมื่อพวกผมเนี่ยเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการประชาสัมพันธ์นะครับของทางสำนักงานกปลนะครับมีโครงการดีๆเกี่ยวกับเรื่องของ เยาวชนนะเข้าค่ายนะครับเพื่อที่จะนำแนวพระราชดำริเนี่ยนำไปถ่ายทอดต่อยอดนะครับพัฒนาชุมชนในพื้นที่ของตนเองพวกผมเลยรู้สึกว่าพวกผมพอไปเห็นสิ่งนี้มันเป็นเหมือนตัวจุดประกายว่าเราอยากที่ทำสิ่งสิ่งหนึ่งให้กับชุมชนเพราะรู้สึกว่าคือเราได้คลุกคลีกับชาวบ้านส่วนหนึ่งเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะให้อะไรกับเขาและก็เขาให้อะไรกับเราตอบแทนกันเป็นความสุขร่วมกันก็เลยอยากที่จะส่ง โครงการนี้ขึ้นมานะครับจนตลอดจนถึงการเข้าค่าย อาร์ ดี พี บี Camp รุ่นที่สิบสามนะครับ
อืมค่ะพอมีโอกาสได้มาเข้าค่ายในรุ่นที่ สิบสาม นี้ไปเข้าค่ายที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน
ครับ
นะคะเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าที่ได้ไปที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนา
ก็เป็นครั้งแรกเลยครับที่พวกผมนะครับได้ไปศึกษาในศูนย์การเรียนรู้ก็เป็นครั้งแรกเลยแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็มี เพื่อนๆพี่ๆน้องๆจากมหาวิทยาลัยต่างๆทั่วประเทศเนี่ยมาทำกิจกรรมร่วมกันก็เกิดเป็นความสนุกสนานแล้วก็มิตรภาพดีๆต่อกันตลอดจนถึงได้องค์ความรู้ที่จะนำไปใช้ในการพัฒนาต่อยอดเป็นเครื่องมือที่จะ นำไปใช้ในโครงการที่พวกผมทำอยู่
การที่เราได้ไปคลุกคลีอยู่ในพื้นที่ทรงงานของพระองค์ท่านมีแนวพระดำริต่างๆมีองค์ความรู้ต่างๆตรงนี้เราได้นำแนวพระดำริของพระองค์ท่านมาใช้ในเรื่องอะไรบ้าง
ครับในส่วนของที่นำมาใช้นะครับก็เป็นในส่วนของหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับที่นำมาใช้ก็คือ มาใช้ในส่วนของการบริหารจัดการพื้นที่ของชุมชนด้วยนะครับแล้วก็การที่เรานำมาใช้ว่า คือเราอยากที่จะทำสิ่งสิ่งหนึ่งที่ให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถทำได้ด้วยเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่สามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องใช้ราคามากหรือว่าใช้ราคาน้อยอยู่แล้วก็เกษตรผสมผสานนะครับก็เราได้นำเกี่ยวกับเรื่องของการทำปุ๋ยหมักนะครับการทำเกษตรต่างๆในพื้นที่สาธารณประโยชน์เนี่ยนำมาใช้ต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์เป็นสูตรปุ๋ยหมักที่พวกเรานำมาทดลองแล้วก็นำมาให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้ใช้นะครับผมก็เป็นเกี่ยวกับเกษตรปาณีต
แล้วหลังจากไปค่ายมาเรียบร้อยปุ๊บมาทำโปรเจกต์ปีนี้เราทำกันในชื่อหัวข้อสานรักษ์ดินน้ำป่าพัฒนาคุณภาพชีวิต พอได้ชื่อหัวข้อมาปุ๊บเอาไปตีโจทย์
ครับ
ออกมาเป็นผลงานยังไงต่อคะ
ครับผมก็เมื่อพวกผมนะครับได้ไปมีโอกาสคลุกคลีแล้วก็มาเข้าค่ายได้องค์ความรู้ต่างๆก็นำไปพัฒนาต่อยอดโดยใช้แนวพระราชดำริของท่านดังที่กล่าวมาก็คือนำมาใช้ในส่วนของการเราคิดได้ว่าเราจะวางแผนการทำงานยังไงนะครับพระองค์ท่านมีหลักทรงงานยังไงแล้วเราก็นำมาใช้ในส่วนของการหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยหมักนะครับแล้วก็ในส่วนของวัตถุดิบต่างๆภายในชุมชนที่สามารถหาได้ง่ายและทำได้ง่ายภายในชุมชนก็เลยรู้สึกว่าร่วมกันครับลงพื้นที่ว่าในพื้นที่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็นำมาเป็น keyword สำคัญว่าพวกเราเนี่ย จะสามารถนำมาทำเป็นปุ๋ยหมัก ในการทดลองนี้ได้เป็นอย่างไรบ้างนะครับก็จนได้เป็นสูตรปุ๋ยหมักหนึ่งที่ย่อยสลายภายในระยะเวลาที่รวดเร็วนะครับแล้วก็ได้ธาตุอาหารที่จำนวนมากและสิ่งสุดท้ายคือชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นชุมชนที่เป็นชุมชนโครงการหรือว่าชุมชนอื่นๆทั่วจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันในสูตรปุ๋ยหมักของพวกเรานะครับผมเมื่อไปลงพื้นที่ชุมชนจริงๆแล้วเนี่ยเรามี keyword สำคัญคือป่าไม้แล้วก็เห็นถึงบริบทต่างๆแล้วเราก็ได้ไปพบกับพี่คำนึงเจริญสิริซึ่งเป็นป่าชาวบ้านในท้องที่ท้องถิ่นนั้นนะครับก็ได้ไป คลุกคลีอยู่กับท่านพวกผมก็เลยไปเห็นเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมานำแนวพระราชดำริมาปรับใช้เกี่ยวกับเรื่องของป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างพอเราได้เห็นถึงสิ่งที่มีภายในชุมชนเรามาเห็นแล้วสิ่งสิ่งนี้ก็สามารถมาทำเป็นปุ๋ยหมักได้เรารู้สึกว่างั้นเรามาทำการทดลองดีกว่าว่าจะได้สูตรปุ๋ยหมักสูตรหนึ่งเนี่ยก็แบ่งการทดลองไปว่าจากที่ย่อยสลายได้ระยะเวลานานเนี่ยอยากย่อยสลาย
อ่ะเริ่มทำการทดลองแล้ว
ใช่ครับย่อยสลายได้ระยะเวลาที่สั้น
อืมค่ะหลังจากนั้นพอได้ผลปุ๊บก็คือสรุปทำเป็นองค์ความรู้แล้วก็ส่งต่อให้กับชุมชนเอาไปใช้จริง
นะครับ ใช่ พอหลังจากที่เรามีการทดลองเกี่ยวกับเรื่องของการทำปุ๋ยหมักทั้งแบบกองและก็แบบถังเนี่ยเราก็มีการเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆแล้วก็ลงพื้นที่ชุมชนไปเรื่อยๆนะครับจนสุดท้ายนะครับในช่วงสุดท้ายของการเก็บตัวอย่างไปส่งตรวจที่กรมพัฒนาที่ดินในแลบปฏิบัติการจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยก็ส่งผลตรวจก็ได้ผลตรวจมานะครับก็นำมาวิเคราะห์แล้วก็ สังเกตทางกายภาพเบื้องต้นแล้วก็นำผลตรวจที่ได้เนี่ยทางวิทยาศาสตร์เนี่ยมาวิเคราะห์ว่าปุ๋ยหมักของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วเราก็นำสิ่งสิ่งนี้มาอบรมนะครับมาส่งต่อให้กับชาวบ้านในชุมชนในท้องที่ที่ ให้ความร่วมมือกับเราตั้งแต่แรกเลยนะครับจนถึงปัจจุบันที่เราได้สูตรปุ๋ยหมักนี้มาก็นำไปถ่ายทอดให้ท่านท่านก็
ค่ะ
สนใจที่อยากจะทำแล้วก็ลงมือทำร่วมกับทีมของพวกเรานะครับทีมพงพนาซอกกาวจนเกิดเป็นปุ๋ยหมักสูตรของพวกเราที่ชาวบ้านนำไปใช้ในชุมชน จริงๆในท้องที่จริงๆ
ชื่อชื่อสูตรอะไรปุ๋ยหมักอันนี้
สูตรปุ๋ยหมักพงพนาครับ
อ๋อชื่อสูตรปุ๋ยหมักพงพนาแล้วกรมพัฒนาที่ดินที่ร้อยเอ็ดเขาไปเอาลงแลบเรียบร้อยแล้วเขาให้คำตอบมาว่ายังไงคะสำหรับสูตรนี้
ใช่ ก็เป็น ในส่วนของแลบผลผลตรวจแลบนะครับจะเป็นในส่วนของใบนะครับที่ส่งส่งกลับมาแล้วก็มี สูตรปุ๋ยแต่ละสูตรสี่สูตรเนี่ยก็มี ข้อมูลต่างๆอธิบายมาแล้วก็วิธีการแนะนำการใช้ต่างๆนะครับไปเป็นเป็นแบบออนไลน์ซึ่งทางกรมพัฒนาที่ดินก็ส่งตรวจมาให้เราวิเคราะห์แล้วก็นำมาสรุปเป็นตัวโครงการแล้วก็ สามารถที่จะนำสูตรปุ๋ยหมักนี้นำไปใช้ได้
แสดงว่าสูตรปุ๋ยหมักพงพนามีประสิทธิภาพ
ใช่
จากผลตรงนั้นแล้วเราเอามาส่งประกวดจนวันนี้เราได้รับรางวัล
ครับ
ชนะเลิศจากโครงการเป็นยังไงบ้างตอนได้ยิน
ก็
การประกาศผลครั้งแรกเลย
ก็ตั้งแต่แรกเลยก็นั่งลุ้นนะครับตั้งแต่ทีมแรกจนถึงทีมสุดท้ายที่ประกาศรางวัลก็รู้สึกรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ลุ้นแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เป็นเกียรติมากของแต่ละทุกทีมเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะทีมผมผมรู้สึกว่าในในที่นี้เรามีจุดมุ่งหมายแตกต่างกันในส่วนของการทำโครงการแต่สิ่งสิ่งหนึ่งสิ่งสิ่งหนึ่งที่เรามีเหมือนกันคือเราเนี่ยอยากที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีให้เกิดแก่ชุมชนนั่นเป็นจุดมุ่งหมายเดียวกันกับเราผมเลยรู้สึกว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของทุกทีมแล้วก็เป็นความรู้สึกยินดีปลื้มปิติยินดีของทุกๆทีมด้วยและผมก็รู้สึกดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งในการนำโครงการในพระราชดำริ แนวพระราชดำริต่างๆที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าตลอดจนถึงในหลวงรัชกาลที่สิบที่ท่านทรงสืบสานรักษาต่อยอดต่อมาเรื่อยๆเนี่ยนำมาสร้างสรรค์เป็นโครงการของเยาวชนและนำไปถ่ายทอดสู่ชุมชนนะครับผมรู้สึกว่าภาคภูมิใจเป็นอย่างมากและก็ดีใจเป็นอย่างมากที่ได้รางวัลอันทรงเกียรตินี้จากทางสำนักงานกปรครับ
ค่ะอยากให้น้องๆรุ่นต่อไปได้มีโอกาสไหมคะ
ครับก็ น้องๆรุ่นต่อไปนะครับน้องๆ อาร์ ดี พี บี Camp รุ่นต่อไปนะครับก็อยากจะส่งเป็นกำลังใจแล้วก็อยากให้น้องๆเชิญชวนให้น้องๆนะครับมาเข้าร่วมโครงการนี้เพราะว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเราได้ลงมือปฏิบัติธรรมจริงเราได้คลุกคลีกับชุมชนจริงนะครับเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการทำงานได้เกี่ยวเรียนรู้เกี่ยวกับการเข้าค่ายอบรมให้ความรู้จากทางสำนักงานกปรและก็ได้รู้จักเพื่อนๆพี่ๆน้องๆจากทั่วมหาวิทยาลัยทั่วประเทศเลยเป็นโครงการที่ดีมากๆแล้วก็เป็นโครงการที่น่าสนใจอยากให้น้องๆเนี่ยเชิญชวนให้น้องๆเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมนะครับในปีหน้าๆแล้วก็ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆเนี่ยจะสามารถนำองค์ความรู้ต่างๆได้เนี่ยนำไปพัฒนาต่อยอดชุมชนท้องถิ่นของน้องๆได้อย่างแน่นอนครับผม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะพอได้ฟังน้องเล่าให้ฟังแบบนี้แล้วนะคะก็รู้สึกชื่นใจเลยทีเดียวที่ได้เห็นคนรุ่นใหม่ศึกษาเรียนรู้แนวพระราชดำรินำองค์ความรู้ต่างๆทั้งภาคทฤษฎีแล้วก็ภาคปฏิบัตินะคะนำไปปรับใช้จริงในชีวิตของเขาแล้วก็ชุมชนค่ะสำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ เจ เอส หนึ่งร้อย ทาง YouTube เจ เอส หนึ่งร้อย Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปรค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สำนักงานกปรร่วมสืบสานงานพระราชดำริ